สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ ตอนนี้นางฟ้าพาแซ่บอยู่ที่บ้านนะคะ โอเคนะคะ อยู่ที่บ้านวันนี้เมนูแนะนำนะคะ ช่วงนี้เป็นโรคกระเพาะ กระเพาะบางตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้กินเผ็ดเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้เรามีปัญหาเรื่องกระเพาะเลยเด้อจ้ะ ทำให้เรามีปัญหาเรื่องกระเพาะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า กินอาหารอ่อนๆไปก่อนเนาะ ตอนนี้ก็คือวันนี้เมนูแนะนำจ้า ผัดแตงใส่ไข่ ผัดแตงกวาใส่ไข่เมนูง่ายๆ เมนูง่ายๆสบายๆ กินง่ายจ้ะ ง่ายสบายท้องเด้อ แล้วก็มีมีข้าวเกรียบ เก็บกินเล่น อืม อืม เพื่อนๆจ๋า อาจจะได้ยินเสียงข้างบ้านเด้อ จริงๆว่าจะอัด ตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าเขาไม่ปิดเพลงสักที ตอนนี้ก็ ไม่ปิดเลย คุณโก้ เห็นไหมไหม อืม คุณโก้กินด้วย อืมเอาให้ถึงตัวหนึ่ง เอา วันนี้เมินเว้ย เนี่ย วันนี้เมิน มีอะไรเยอะ ข้าวสวย อืม แซ่บ อืม ผัดแตงกวาข้าวเกรียบ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วจะไป ไล่กระหลง อืม อืม กรอบดี ไข่ แตงกวาผัดไข่ <coughs> เมนูแบบว่า เมนูง่ายๆ อ้าว น้ำจิ้ม ยุงกัด อืม เขาเงียบแล้ว ครับ ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบแตงกวา อืม เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า ผัดแตงกวาใส่ไข่ เป็นเมนูที่ หากินยากมาก <laughs> พูดเล่น เป็นเมนูที่กินง่ายมาก กินง่ายชอบเมนูนี้เป็นเมนูโปรดเด้อ เป็นเมนู ทำง่าย กินง่าย ข้าวเกรียบ เฮ้ยสิงโตไม่ขึ้นมา สิงโตไม่ขึ้นมาเพราะว่า ไม่มีหนังไก่ ลีโอไปไหนเนี่ย ฮะ เวลา ลีโอไปไหนเนี่ย ให้ลูกช่วย ให้ลูกช่วยกินจะได้มีเสียง อืม เพื่อนๆจ๋า สีอาจจะซีดๆหน่อยนะ เพราะว่าผัดแตงกวาเด้อ ขึ้นมา เออมันชิ้นตัวน่ะ หนังไก่นะ เอาไหม เดียวชอบกินหนังไก่ทอด อืม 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 อร่อย โซดา มันต้องขยับมา เออขยับมาเนี่ยขยับมา เออ เออ โอเค <laughs> ขยับมา เออ ตรงนี้แหละ โอเค นั่งนิ่งๆนะ ชอบกิน ของชิ้นตัวมากินหนังไก่ หืม เอาไหม เอาอีกไหม นั่งลงดีๆ ให้สวยๆก่อน เออ นั่งดีๆสิ โดนแม่ถึงตัว อืม ครับหมู อ่ะ ข้าวเกรียบ ใส่แบบนี้ อืม อืม หกเลย อืม ไหนอ่ะ อืม เพื่อนจ๋า ไปฉีดวัคซีนมา อาการก็ ผลข้างเคียงก็ไม่มีอะไร เจ็บต้นแขนนิดเดียว เข็มแรกก็ไม่เป็นไร เข็มสองก็ ไม่เป็นไข้ แต่รู้สึกว่า ปวดแขน สิงโต จะเทไว้ตรงนี้นะ ล่อสิงโต มีสันบนมาอยู่ ก็ พูดเรื่องฉีดวัคซีนก็ ปกติ กินไหมนั่งลงดีๆ no นั่งลง no อืม ให้มั่วหน่อยอ่ะมั่วอ่ะ โซดาโซดาก็อยากกินเหรออ่ะโซดาให้โซดาหน่อยเก็บข้าวเกรียบ ฮึบ เอา เพื่อนจ้า เลี้ยงลูกด้วยแคบด้วยข้าวเกรียบ <laughs> สิงโต สิงโตชอบกินหนังไก่ เพื่อนจ๋ากระเพาะเล็ก ดูดิจะอิ่มแล้วดูดิ จะอิ่มแล้วอีกแล้วอ่ะ เพื่อนจ๋า เดี๋ยววันนี้จะไป ไล่กระหลง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนเด้อแต่ว่าเจ็บแขนนิดหน่อย แขนที่ฉีดวัคซีนมา เจ็บแขนนิดหน่อย อืม อืมยุงกัดหลัง เพื่อนเพื่อน เพื่อน มันต้องบอกว่า ตกใจเด้อ ไม่ต้องสงสัยเด้อทำไมกับข้าวช่วงหลังๆนี่นางฟ้ากินแบบไม่หมดเลย คือตั้งแต่เป็นโรคกระเพาะมานี่นะคะ ก็กินได้นิดหน่อย กินจนแบบไม่เผ็ดมากอะไรเงี้ย อืมเนาะแล้วอาหารนี่ก็เป็นผัดแตงกวารสชาติจืด ไม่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  ไม่เผ็ดเด้อผัดแตงกวาสิงโตนั่งลงไม่เอาไม่น่ารักเลย แตงแตงกวาก็ผัดจืดๆ <coughs> โอเค เดี๋ยวประมาณนี้สัก อาทิตย์กว่าๆหรือสามสิบวันก็คงจะกลับมากินเผ็ดได้แล้วเพื่อนๆจ๋า อืม พอเราเป็นโรคกระเพาะใช่ไหมเรากินกินข้าวได้น้อย อืม ข้าวเกรียบ มันเลยดูเยอะ อืมแตงกวานิดเดียวเอง ผัดแตงกวาผัด ผัด เยอะ อืมผัดเออผัดแตงกวาผัดแตงกวาผัดเยอะ ข้าวนิดเดียว เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวก็หิวอีก อืม โอเค เพื่อนนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถูกใจคลิปนี้ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้นางฟ้าพาแซ่บด้วยนะคะ กับบักสิงโตด้วยค่ะเด้อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋าโอเคไหมเดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่กระหลงรีสอร์ทนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ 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 โอเคค่ะ